ยกเครื่องทวงแชมป์คาดไลน์อัพแมนซิตี้ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก แมนเชสเตอร์ ซิตี้เดินหน้าปรับทีมครั้งใหญ่ หวังทวงบัลลังก์แชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่ หลังฤดูกาลที่ผ่านมาไร้ถ้วย และจบตามหลังลิเวอร์พูลถึง สิบสาม คะแนน เป๊ป กวาร์ดิโอลาเตรียมเปลี่ยนโฉมทีมครั้งใหญ่ เริ่มจากผู้รักษาประตู ดิโอโก้ คอสตามีลุ้นเบียดแทนเอเดอร์สันที่เริ่มฟอร์มตกและบาดเจ็บบ่อย แนวรับครับเสริมฟูลแบ็กใหม่ทั้งสองฝั่งทั้งรายานเอสนูรีจากวูฟและตีโน่ริฟาเมนโตจากนิวคาสเซิลเข้าประสานงานร่วมกับสองเซนเตอร์ตัวหลักอย่างยอสโก กาดิโอและลูเบน ดิอาส ส่วนแดนกลางครับไว้ใจโรดี้เป็นแกนหลักคุมจังหวะ เสริมด้วยทิจานี่ไรเดอร์ตัวปั้นเกมและซาวินโยเพื่อเพิ่มความคล่อง พร้อมแบ็กอัพอย่างแบร์นาโด กุนโดกันและนูนเยส โดยแนวรุกครับนำโดยเออร์ลิงฮาแลนด์ที่แม้จะแผ่วลงแต่ก็ยังยิงไปได้ถึง สามสิบเอ็ด ประตู ขนาบข้างด้วยโอมามามูชที่เล่นฝั่งซ้ายและลายานแชกี จากลียงที่น่าจับตาในเกมรุกของฝั่งขวา แผนใหม่ของเป๊ปครับเน้นที่ความสดและสปีด จัดเต็มทุกตำแหน่งเพื่อเป้าหมายเดียว นั่นคือทวงคืนความยิ่งใหญ่บนเวทีพรีเมียร์ลีก